โดดทับเลยเพื่อนโดดทับเลยช็อตนี้โดดทับเลยโป้งเรียบร้อย headshot เรียบร้อยมานก้า12 kill ไวโอไวโออยากลองของเหรอ อยากลองของเหรอเพื่อนก็สวยงามประหลัดบอก ตายครับมานก้าอย่างงี้วูสปิง headshot motherfucker carry carry วูสโป้งเรียบร้อย headshot ปับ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 อย่างนี้ตาย เป้ง
ใครที่หลงเข้ามาคลิปนี้เนี่ยช่วยกันกดติดตามผมด้วยนะครับ เพราะว่าเป้าหมายผมเนี่ยอยู่ที่ 1,000 sub นะครับ ขอบคุณครับ
โอเคผมขอกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมจะไปเล่น Tulen นะครับผม Tulen นี่เป็นตัวหนึ่งที่แบบผมชอบเล่นมากเลยนะครับผมก็คือแบบเป็นลูกรักของผมเลยนะครับผมท่านผู้ชม วันนี้ผมก็จะเอา Tulen มาป่านะครับผมสำหรับใครที่ฝึกเล่น Tulen ใหม่ๆเนี่ยผมแนะนำว่าอย่าเอา Tulen ไปเลนกลางนะครับผมแนะนำจริงๆเลยนะอย่าเอา Tulen ไปเลนกลาง ถ้าลง rank นะ ถ้าลง rank เนี่ยผมแนะนำว่าอย่าเอา Tulen ไปกลางนะผมเอาตัวอื่นมาแบบเอาตัวอื่นมากลางแทน Tulen ยังดีกว่าเยอะเลยนะท่านผู้ชม ถ้าเราจะเล่น Tulen เนี่ยผมแนะนำให้เอา Tulen มาป่าดีกว่านะท่านผู้ชม โอเคแล้วก็ฟาร์มไปครับผม พยายามเก็บ stack ไว้นะผมท่านผู้ชม ยิ่งมี stack นี่ก็คือแบบยิ่งโหดนะท่านผู้ชม สำหรับใครที่เล่นไม่เป็นเนี่ยผมจะอธิบายให้ฟังนะผม skill หนึ่งเนี่ยถ้าเราปา มันจะเป็น3แฉกนะผมท่านผู้ชม ยิ่งใกล้ยิ่งแรงนะผมอารมณ์เหมือนแวนประมาณนั้นนี่ผมใกล้แบบนี้เราก็จะเก็บได้ประมาณ3 stack นะผมประมาณเก็บประมาณ5 stack เนี่ยมันจะเอาไอ้สายฟ้าออกมานะผมท่านผู้ชมเห็นไหม นะครับผมเวลาเราเข้าเนี่ยพยายามแบบเก็บ stack ไว้นะผมให้สายฟ้ามันขึ้นนะท่านผู้ชม ถ้าตัวนี้มันไม่มีสายฟ้านี่ก็คือแบบกระโปกไปเลยอะท่านผู้ชม แต่ Tulen นี่ก็โดน nerf นะท่านผู้ชมโดน nerf skill ติดตัวนะครับ แต่มันผมว่ามันก็ยังแรงอยู่นะท่านผู้ชม แต่ว่ามันก็อาจจะแรงไม่เท่าเหมือนเมื่อก่อน เพราะว่า skill ติดตัวมันโดน nerf แต่ผมบอกเลยนะผมว่าถ้า Tulen เนี่ยเจอตัวที่แบบ เลือดน้อยๆเนี่ยก็คือแบบของอร่อยของ Tulen เลยอะ <laughs> นะครับผม อย่างเงี้ยนะผมเนี่ยถ้าผมไปถึงไวโอเนี่ยไวโอตายนะ โอเคผมโตโร่ก็ตายแล้วผมบอกเลยว่าต้นเกมนี้ผมก็แรงอย่างนี้ตายครับวูสเปงนั่นแหละครับผม headshot ไป ถ้าไวโอเดินมาไวโอก็โดนผมนะฮ่ามาใกล้อย่างนี้ตายครับอย่างนี้ตายนะครับผมไม่รอดวูสโป้งเรียบร้อย headshot ยังไงไวโอตายครับอย่างนี้เรียบร้อยยัดหน้าเข้าไปแค่นั้นแหละ เปิดมาผมก็ได้ triple kill เลยถือว่าสวยจัดนะผมท่านผู้ชม เฮ้ย creep มา creep มาเฮ้ย creep ตีผมหรือเปล่าเนี่ยโอเคผมกลับบ้านทัน ถ้ากลับบ้านไม่ทันนี่โดน creep ตีแน่นอนเมื่อกี้นี้ Tulen เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่แบบว่าโหดนะท่านผู้ชมยิ่ง late game นี้ก็คือยิ่งแรงประมาณปลายเกมก็เริ่มเห็นผลแล้ว ต้นเกมก็แรงนะท่านผู้ชม แต่ถ้าเอาเขาไม่ตายแล้วก็อาจจะตายเอง ผมก็อาจจะเล่นไกลนิดนึงนะท่านผู้ชมขอโทษด้วยนะครับผมเพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้จับ Tulen มานานแล้ว ถามว่า Tulen มันเล่นยากไหมในความคิดผมมันก็ เล่นไม่ยากนะผมท่านผู้ชมแต่ว่ามันก็ต้องใช้ skill play นิดนึง มันกล้าตายครับผม ผมจะโดดทับหน้าใส่มันเลยนะ โดดทับมันเลยนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมทำให้ดู ตายครับมันกล้าเงี้ย โอ้สโป้งเรียบร้อย แล้วผมก็ตายตาม นั่นแหละครับผม <laughs> เฮ้ยเพื่อนเก็บมันเพื่อน มาลอกปัด มาลอกปัด สวย เหลือไวโอเหลือไวโอตัวนึง เก็บมา เก็บมา อุ้ยไวโอนิดเดียว โอ้โห skill ว่าวกันหมดเลย นั่นแหละไวโอรอด <laughs> ไวโอรอดเฉย เมื่อกี้นี้ผมเข้าไปเอามานก้านะ แล้วก็เพื่อนมันมาพอดี แต่ไม่เป็นไรผมเราเล่นแบบกล้าเล่นอยู่แล้ว Tulen นี้ต้องเล่นกล้าเล่นนิดนึงนะท่านผู้ชม ผมแนะนำให้อัพ ถ้าใครอยากเน้นพิ้วเนี่ย ผมแนะนำให้อัพ skill 2ดีกว่า แต่ถ้าใครอยากเน้นแรงเนี่ย ให้แนะนำให้อัพ skill 1นะครับผม เราไม่เน้นพิ้วไงก็คือแบบเราจะได้แบบ blink รัวๆอะไรเงี้ย แต่ถ้าเราไม่อัพ skill 2เนี่ยเราอัพ skill 1 skill 1ก็แรงนะครับผม ประมาณนั้น แต่ถ้าเราอัพ skill 2เนี่ยก็จะเก็บ stack ง่าย ผมว่าไอ้ตัวนี้มันต้องมี stack ถ้ามี stack ไม่โหดอย่างเงี้ยใช่ไหมท่านผู้ชมเราทำอะไรไม่ได้ โอเคโตโร่เข้าปั๊มอย่างงี้ เอามานก้าครับ โอ้โหแม่งไปเล็งโตโร่เฉยเลยเฮ้ย ผมลาก skill แล้วนะ เป็นเล็งโตโร่ได้ไงวะ โอ้โห เมื่อกี้ไม่งั้นมานก้ามันตายแล้วนะท่านผู้ชม เวลา Thunderburst เนี่ยพยายามแบบ Thunderburst ให้มันตายไปเลยนะท่านผู้ชม มันจะได้รี ulti ของเรานะผม แล้วเราก็จะได้ไหลต่อ แต่เมื่อกี้เนี่ยผมลาก skill แล้วนะเว้ย ผมลาก skill ไปใส่ไอ้นั่นเลยเว้ย ไอ้ mage อะทำไมมันไปล็อกไอ้โตโร่วะ โอเคแล้วกลับมาฟาร์มต่อผม โอ้โหเพื่อนแตก ฟาร์มไปครับผมตอนนี้ พยายามขยันฟาร์มนิดนึงนะท่านผู้ชม Tulen เนี่ยถ้าของไม่เกิดเนี่ยก็แบกทีมไม่ได้เหมือนกันนะ ช็อตไปครับผม โอเคเขาน่าจะไปเติมล่างกันหมดแล้ว โอเคครับผม มีหรือเปล่าจ้ามีหรือเปล่าจ้า โอเคไปเติมเลยผม โอ้โหไบโอเลื่อนเหลือนิดเดียว มานก้าอย่างนี้ตายนะครับ มานก้าตาย ปึ๊บปึ๊บโอ้โห ไปล็อกโตโร่เฉยเลยเฮ้ย ผมลาก skill เลยเว้ย เฮ้ย ผมพลาดได้ยังไงวะ โอเคครับผมไม่เป็นไร สวยเพื่อนอย่างน้อยเพื่อนก็ได้นะผม เฮ้ย เมื่อกี้ผมลากเลยนะเว้ย เฮ้ย ผมลาก skill เลยนะเว้ย เกิดอะไรขึ้นวะ เฮ้ย โตโร่โดนผมไหมเนี่ย ช็อตพอผมไม่ต้อง ulti เรียบร้อย โตโร่ว่าอึดก็โดน Tulen ล่วงได้แค่นั้นแหละนะครับผม โตโร่ที่คิดว่าอึดก็โดน Tulen ช็อตไป ท่านผู้ชมดูนะครับผมไวโอเนี่ย ตายแน่นอนนะผม ผมมี stack เนี้ย ปับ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 อย่างนี้ตาย เป้งนั่นแหละ หืมเกลิมไงหืมเกลิมไงเคลียร์คลิปไม่ดูไง ขนาดของผมยังไม่ค่อยเต็มเลยนะ เฮ้ยมันกล้าหน้าตายว่ะ เฮ้ยขอได้ไหมเพื่อนโอเคคีฟี่เอาไปละ <laughs> เฮ้ยขอแดงเพื่อนขอแดง อย่าแย่งอย่าแย่งอย่าแย่ง โอเคมึนไงมึนไงมึนไง บอกว่าขอแบบแดง โอเคแล้วก็ตีแล้วผม สวยเพื่อนได้เลนกลางด้วยถือว่าสวยจัดประหลัดบอก โอเคแล้วก็กลับมาฟาร์มต่อเลยผมท่านผู้ชม แบบไม่มีอะไรบอกแล้วก็กลับมาฟาร์ม เฮ้ยเหมือนมันจะตี dark สวยเพื่อนโอ้โหเพื่อนผมรัดสวยจัดแค่นั้นแหละ เฮ้ยยังไงเฮ้ยโอ้โหพลาดว่ะ เฮ้ยโดนผมมันอะผมทันระเบิดใส่มันอยู่ ปูสโป้งโอ้โหมันไม่โดน skill หนึ่งผม เก็บได้ไหมเพื่อน เก็บได้ไหมโตโร่ตายอย่างงี้เรียบร้อย headshot เฮ้ยยังไงโอ้โหหน้า Thunderburst ใส่มากเลย โอเคไอ้กบตายครับไอ้กบตายไอ้กบไม่รอดไอ้กบไม่รอดตีธรรมดาก็แรงนะท่านผู้ชม โอเค ผมออกแวมไพร์ดีกว่านะ เฮ้ย ตายครับโอ้โหสวย ขอ assist ก็ยังดีแต่มันวิ่งเข้ายากก่อนเมื่อกี้ ยังไงวะนะช็อตนี้ โอเคแล้วก็มาดัน creep กลางเลยนะท่านผู้ชม เพื่อเพิ่มความว่องไวให้ creep เรามันเข้าป้อมไปชน เหมือนเพื่อนผมจะโดนว่ะ เหมือนเพื่อนผมจะโดนว่ะมาแล้วครับผมช็อตนี้ สวยเพื่อน ถือว่าสวยงามประหลัดบอก ตายครับมานก้าอย่างนี้วูสปิง headshot motherfucker แค่นั้นแหละ บอกเลยว่าเกมนำ Tulen นี่น่ากลัวจัดเลยนะท่านผู้ชมกดยับอะดูอย่างเช่นไบโอแล้วผมปับปับปับวูสปิงเฮ้ยไบโอไม่ตายเหรอวะโดนอากูนี่เผา อ๋อไอ้ที่อากูนี่เผาก็ไม่ตาย เฮ้ยไบโอไม่ตายได้ยังไงวะ เมื่อกี้มันก็โดนผม stack ผมก็ช็อตมันอยู่หรือเปล่าวะ เมื่อกี้ stack ผมก็โดนแล้วผมก็ปา skill หนึ่งก็โดนนะมันไม่ตายวะ มันน่าจะตายแล้วนะเว้ย ไม่ตายได้ยังไงวะ ถ้าผมได้มงกุฎมากินในไบโอตายแล้วนะ แต่ว่าผมออกแวมไพร์ก่อนเอาไว้ดูดเลือด ยังไงโอ้โหโตโร่โดดเข้ามาอย่างนี้แต่ผมไม่เล็งโตโร่ ผมเล็ง carry วูสโป้งเรียบร้อย headshot ผมบอกแล้วผมว่าผมเล็ง carry โอ้โหเหี้ยเข้าผิดว่ะท่านผู้ชมผมเข้าผิดนะช็อตเนี้ย ที่จริงผมเนี่ยต้องรอ skill 2ให้มันแบบ blink ได้2รอบนะผมแต่ว่ามัน blink ได้รอบเดียวเมื่อกี้นะแล้วผมก็ blink เข้าไปเลย เมื่อกี้ผมก็โดนโตโร่สวนเอ้ยไม่ใช่โตโร่ ไอชื่ออะไรไม่รู้อะลูกนะผมลูกกับมันกาสวน โอ้พลาดเลยเมื่อกี้นะ ไม่เป็นไรครับผม เราเพิ่งตายอยู่เราเพิ่งตาย2ตัวเอง ถือว่าเกมยังไม่เสียมากนะท่านผู้ชม แต่ก็พยายามจะตายดีกว่านะผม เพราะว่าเราตายทีนี้ก็คือแบบมันก็ได้เงินเยอะเหมือนกันนะ <laughs> โอเคครับผม แล้วก็ผมก็จะออกตอบโต้แท้งเลยว่าฝั่งนู้นมันก็น่ามันก็เริ่มออกไอ้นั่นละเริ่มกันเวทมากันผมละ เฮ้ยยังไง ทำไมโตโร่ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยอึดเลยวะเกมเนี้ย มันโดน nerf หรือเปล่าวะ เฮ้ยรู้ตายแน่นี่รู้ นี่ผมไม่ไปเอารู้ด้วย เพื่อนน่าจะได้อยู่ โอเคเก็บ stack ก่อนนะผมท่านผู้ชม เพื่อเพิ่มความแรงโอ้โหไวโอไปนู่นละ ผมเดินไปตรงๆไม่ได้นะท่านผู้ชมอาจจะโดนไวโอสวนได้ไวโอมันก็แรงเหมือนกันนะอย่าไปดูถูกมัน ผมจะเข้าก็ต่อเมื่อผมมี stack อะไรเงี้ย มี stack ก็คือแบบ เดินกดเขายับเลยอะท่านผู้ชมจำไว้ปับปับปับมูสโป้งอย่างเงี้ยท่านผู้ชม เนี่ยเวลาเรามี stack เงี้ยก็คือแบบเดินวิ่ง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 แบบวิ่งเข้าหานะท่านผู้ชม แต่ถ้าเราไม่มี stack เนี่ยเราต้องวิ่งหนีนะผมอย่าวิ่งเข้าหาเดี๋ยวเราตาย Tulen นี่เป็นตัวหนึ่งที่น่ารำคาญมากเลยนะท่านผู้ชม ไม่ต้องเอาให้มันตายก็ได้เอาให้มันเจ็บก็ได้ แค่นั้นอะ Tulen อะ ยิ่งเกมนำนี่ผมบอกเลยว่ายิ่งโคตรน่ารำคาญ แต่อย่างที่บอกนะผมอย่าเอาไปเลนกลางเลย ผมเล่น rank เนี่ยผมก็เจอคนเอา Tulen ไปเลนกลางนะไอ้เหี้ยเอาคิกซี่มันยังดีกว่าเยอะเลย เฮ้ยโดนแล้วเนี่ย โดดทับเลยเพื่อนโดดทับเลยช็อตนี้โดดทับเลยโป้งเรียบร้อย headshot เรียบร้อยมานก้า12 kill ไวโอไวโออยากลองของเหรอ อยากลองของเหรอเพื่อนอยากลองของเหรอ <laughs> อยากลองของเหรอเพื่อน โดนไปแค่นั้นแหละ ไวโออยากลองของนะครับผมท่านผู้ชม อย่าเอ้ยสวยสวยครับผมได้ไอเจาะเวทละ อย่าเอาไปเลนกลางเลยนะท่านผู้ชมสำหรับใครที่ยังเล่นอยู่นะครับผมแนะนำให้เอาตัวอื่นไปดีกว่า เฮ้ยยังไงครับผมช็อตนี้ ปับปับปับมูสโอ้โหแม่งบัง เฮ้ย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 ยังไงยังไงช็อตนี้ยังไง โอเคเพื่อนจบป้อมละ โอเคผมถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ผมด้วยนะครับแล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะผมท่านผู้ชมอย่าลืมดูคลิปหน้ากันด้วยนะครับ โอเคดูก่อนนะผมว่าใครจะได้ MVP มันแน่นอนอยู่แล้วผม MVP นะครับผมโอเคผมเจอกันนะผมท่านผู้ชมบ๊ายบาย